วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับคาเฟ่ใกล้มศวองครักษ์กัน
คาเฟ่นี้มีชื่อว่าโกปิ๊เฮ้าท์ ร้านอยู่ห่างจากมศวองครักษ์แค่ สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง ทางร้านมีป้ายแจ้งข้อปฏิบัติสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการด้วยนะ อย่าลืมทำตามกันเด้อ มาถึงก็เดินไปหาที่นั่งและสั่งอาหารกันเลย หิวมาก บรรยากาศภายในร้านเย็นสบาย และยังมีที่นั่งให้เลือกถึงสองชั้นเลย สำหรับใครที่อยากอยู่กับธรรมชาติ ก็สามารถเลือกที่นั่งข้างนอกได้ด้วยนะ ไปสั่งอาหารกัน มื้อนี้เราก็สั่งมาเป็นข้าวผัดโกปี๊ สูตรของทางร้าน สเต็กหมูพริกไทยดำ และพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน แป้งบางกรอบ อาหารของทางร้านรอไม่นานมาก อาหารรสชาติดี พิซซ่าแป้งกรอบสุดๆ แถมพนักงานในร้านยังบริการดีอีกด้วย หลังจากกินเสร็จเราก็ออกมาหามุมถ่ายรูปข้างนอกกันต่อ สำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปไม่ควรพลาด เพราะว่าคาเฟ่นี้มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก มีทั้งตู้โทรศัพท์สไตล์ยุโรป และยังมีรถไฟสีแดงให้นั่งถ่ายรูปเท่ๆแบบนี้เลย แล้วรูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือมุมด้านบนของคาเฟ่กว้างสุดๆ ถ่ายรูปเสร็จเราก็เดินมาโซนสระน้ำกันต่อ โซนนี้เราสามารถให้อาหารน้องปลาได้อีกด้วย ราคาเพียงถ้วยละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เราก็จัดมาเลยหนึ่งถ้วย น้องปลาที่นี่เยอะมาก แถมยังสีสวยอีกด้วย ซึ่งทางร้านยังมีบริการให้ปั่นเรือเป็ด ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น ปั่นได้ สามสิบ นาทีเลย ก่อนกลับเลยแวะปั่นสักหน่อย เรามาปั่นช่วงบ่าย อากาศร้อนไม่ไหว แต่แนะนำให้ปั่นช่วงเย็นๆ อากาศจะได้ไม่ร้อนมาก ดื่มด่ำรสชาติพร้อมบรรยากาศสุดคลาสสิกที่โกปิ๊เฮ้าท์
สำหรับเพื่อนๆที่อยู่แถวมศวองครักษ์ก็อย่าลืมมาเที่ยวคาเฟ่โกปิ๊เฮ้าท์คลองสิบห้าเยอะๆนะครับ